นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเลขหันษาแต่เราเลขหันษาของเราก็คือการคิดเลข ไวหรือเลขเร็วนะครับแบบอินเดีย ดังนั้นวันนี้เราจะเริ่มต้นที่การฝึกเขียนเลขทบสิบกับทบเก้าและรวมไปถึงเขียนตัวเลขที่มีขีดข้างบนสามแบบนะครับอ่าอันแรกเราเรียนก่อนนะครับ ตัวเลขทบสิบคืออะไรตัวเลขทบสิบก็คือจำนวนเลขโดดสองจำนวนบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ สิบก็จะมีดังต่อไปนี้หนึ่งกับเก้า สองกับแปด สามกับ สี่กับ แล้วก็ห้ากับห้ามีทั้งหมดกี่คู่ ห้าคู่โอเคนะครับมีแค่นี้ง่ายเนาะง่ายนะครับคือนำเลขโดดสองจำนวนมาบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับสิบเราเรียกมันว่า ทบสิบส่วนทบเก้าก็เหมือนกับทบสิบเราจะนำเลขโดดสองจำนวนมาบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับเก้าเราเรียกมันว่า ทบเก้าหรือคู่เก้ามีทั้งหมดกี่คู่ สี่คู่อ่าต้องมีห้าคู่ มีห้าคู่นะเราลองดูนะครับอีกคู่หนึ่งที่ยังไม่ได้พิมพ์เข้าไปหรือเก็บไว้ไว้ถามคืออะไรนะครับมีหนึ่งคู่แปดมีสองคู่เจ็ดมีสามคู่หกแล้วก็มี สี่คู่ห้าอีกหนึ่งคู่ใครนึกออก อะไรนะ อ่าโอเคเรียนกูดนะครับศูนย์กับเก้าโอเคมีห้าคู่เนาะโอเคต่อมานะครับก่อนที่เราจะทำนะอีกหนึ่งเรื่อง ง่ายๆนะครับ อ่าอีกหนึ่งเรื่องเรื่องต่อมาเป็นตัวเลขที่มีขีดข้างบนตัวเลขที่ขีดข้างบนเนี่ยคืออะไร อ่าตัวเลขที่ขีดข้างบนไม่รู้ครับตัวเลขที่ขีดข้างบนคือตัวเลขเหล่านี้ต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่ง อย่างเช่นถ้าเลขสองขีดบน ก็จะมีค่าเท่ากับสองบวกหนึ่งเป็นสามถ้าเจ็ดขีดบนก็คือเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่าไหร่แปดโอเคไหมครับ เดี๋ยวเนาะเราจะเอาสามเรื่องนี้ไปบวกไป ลบในการคิดเลขแบบเวทคณิต อ่านะครับประมาณนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ อ่าครับต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับทบสิบทบเก้าแล้วก็ตัวเลขที่มันมีขีดข้าง บนอ่าตะกี้เราเรียนไปแล้วเนาะเราจะทำโดยการใช้แบบฝึกทั้งหมดกี่เล่ม สามเล่มนี้นะครับอ่าสามเล่มมีอยู่สามเล่มนะครับโอเคเดี๋ยวครูจะให้แจกแบบฝึก อ่าโอเคศักดิ์สิทธิ์ครับช่วยครูหน่อยช่วยแจกเดินแจกให้เพื่อนหน่อยนะครับอ่านพดลครับแจกฝั่งนี้เดี๋ยวครูจะแจกตรงกลางนะครับใครที่ได้แบบฝึกแล้วให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับจะได้ทั้งหมดคนละ สามชุดนะครับ อ่า รบกวนนะครับ ใครใครได้แล้วทำได้เลยนะครับ ใครสงสัยตรงไหนถามได้เลยนะครับถามได้เลย บางคนก็เลขเลขเก้าขีดบนเก้าขีดบนก็คือตัวเลขเหล่านั้นมันต้องทำอะไรลูก
บวกเพิ่มหนึ่ง
บวกหนึ่งก็จะมีค่าเป็น สิบโอเค อ่าได้ครบทุกคนยัง ได้ครบแล้วนะมาลงนขอบคุณครับ อาทิตย์แจกเสร็จหรือยัง อ่าลงมือทำได้เลยนะครับ ใครงงตรงไหน ถามเนาะถามนะครับใครงงตรงไหนถาม โอเคนะครับ โอเคเติมเองเลย ทำไปเลยนะครับใครทำเสร็จแล้วบอก ใครสงสัยตรงไหน ให้นักเรียนถามนะครับ อ่าทำไปเลยนะครับ ใครเสร็จแล้ว บอกได้เลยนะครับ นะครับสำหรับนักเรียน ที่กำลังทำแบบฝึกหัดอยู่นะครับตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วเนาะ นักเรียนคนไหนที่ทำเสร็จแล้ว คนไหนที่ยังทำไม่เสร็จบ้าง ใครทำเสร็จแล้วมีไหม
มีค่ะ
มีแล้วเนาะคนที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรวบรวมส่งนะครับท้ายชั่วโมง ส่วนคนที่ยังไม่เสร็จเอาแบบฝึกกลับไปทำไหนต่อลูก
ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านแล้วค่อยนำมาส่งในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปนะครับ
ครับ
อ่ามีทั้งหมดแบบฝึกหัดหนึ่งชุดจะมีอยู่
สามแบบค่ะ
ห้าชุดใช่หรือไม่ครับแบบฝึกหัดเรามีสามแบบพบสิบ พบเก้าแล้วก็ตัวเลขขีดข้างบนในทั้งแบบสามแบบนี้จะมีทั้งหมดห้าชุด นะครับนักเรียนทำให้ครบทุกข้อทุกชุดเนาะและอย่าลืมเขียนชื่อตัวเอง ไว้ในหน้าที่หนึ่งของแบบฝึก ด้วยนะครับ อ่านะครับวันนี้น่าจะหมดเวลาของคาบ เลขหรรษาแล้วนะครับนักเรียนเก็บสัมภาระเก็บอุปกรณ์เพื่อเตรียมตัวไปเรียนวิชาต่อไป นะครับเก็บก่อนนะครับเก็บให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเนาะ อ่าเขียนเสร็จยัง แล้วนะครับ
และทั้งหมดทำความเคารพ
หมอตีรอนี่นะข้อนี้ลูกหามาดู
อ่าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สอบถามเพื่อนข้างๆ